สำหรับเกมแนวเอาตัวรอดสยองขวัญต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบเกมที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวครับ และโดยมากก็จะเป็นเกมที่มีองค์ประกอบอย่างซอมบี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งด้วยความที่ซอมบี้นั้นเป็นเหมือนกับมนุษย์ที่มีร่างกายเละเทะ และเหลือเพียงสัญชาตญาณราวสัตว์ป่าของการฉีกเนื้อคน กินเนื้อคน จึงยิ่งทำให้เราเกิดความกลัวได้ง่าย และวันนี้ Thisisgame Thailand ก็มี สิบ เกมแนวซอมบี้และผีดิบที่น่าสนใจเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้มาฝากกันด้วย จะมีอะไรบ้างไปติดตามดูครับ เกมที่ หนึ่ง Dead Island สอง เปิดรายชื่อกันกับเกมภาคต่อที่รอคอยกันมาข้ามศตวรรษแบบ แปด ปีมาแล้วนะ โดยรอบนี้ผู้เล่นจะไม่ได้อยู่ในละแวกของเกาะสวาทหาดสวรรค์ แต่เปลี่ยนเป็นโลกกว้างของลอสแองเจลิส อีกทั้งยังเป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่องจากเกมภาคแรกด้วย gameplay จะมีการยกระดับให้ไหลลื่นมากขึ้น พร้อมระบบ First Person จับอาวุธปืน หรือไม้ที่เอาไว้โจมตีระยะประชิดกับระยะไกล พร้อมฟีเจอร์เด่นๆมากมาย เช่น Ledge หรือระบบ Craft Item เป็นต้น เกมที่ สอง Resident Evil สี่ Remake นี่คือเกมรีเมคของเกมผีชีวะที่โดดเด่นที่สุดภาคหนึ่ง เกมมีความเกี่ยวข้องกับภารกิจของ เลออน เอส เคนเนดี ที่ได้รับมอบหมายให้ไปตามหาแอชลีย์ลูกสาวของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ถูกลักพาตัวไปในปี สองพันสี่ จนกระทั่งพบว่ามีความเกี่ยวโยงกับอาวุธชีวภาพปรสิตที่เรียกว่า Las Plagas ซึ่งในเวอร์ชันต้นฉบับถือเป็นเกมที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับซีรีส์ด้วย gameplay ที่ทันสมัยมากขึ้น และมีส่วนผสมของความเป็นเกมแอคชั่นกับสยองขวัญอย่างลงตัว เกมที่ สาม The Day Before เกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ เอาตัวรอดที่จะมาพร้อมทีมโลกล่มสลายที่ดิบเถื่อนเต็มไปด้วยผีดิบคอยเชือดคอเราหรือคนใจร้ายคอยซุ่มโจมตี แต่พวกเขาก็เชื่อว่าต้องมีคนที่มีจิตใจเมตตาและพร้อมช่วยเหลือเราด้วย ซึ่งในเกมจะมีพื้นที่ safe zone หลายแห่งให้เราได้พบปะพูดคุยกับผู้เล่น เพื่อแลกเปลี่ยนไอเทม ทำความรู้จักกับ เอ็น พี ซี รับ quest หาตี้ แต่น่าเสียดายตรงที่เกมนี้จะถูกเลื่อนเปิดตัวไปในช่วงปลายปีของ สองพันยี่สิบสาม นี้ และเกมจะเสร็จไหมอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับ เกมที่ สี่ REDFALL เกมแนว เอฟ พี เอส Co-op จากผู้สร้าง Dishonored ที่ให้ผู้เล่นจับกลุ่มกับเพื่อนๆ สูงสุด สี่ คนในการต่อสู้กับผีดิบที่บุกรุกเมือง Redfall ในสหรัฐอเมริกา เมื่อถูกตัดขาดกับโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง เหล่าผู้รอดชีวิตจึงต้องรวมกลุ่มกันเอาคืน ให้ผู้เล่นสามารถผสมผสานทักษะและ skill ของฮีโร่ในการตะลุยดงของผีดิบ เช่นเดียวกับอาวุธชนิดต่างๆที่มีให้เลือกมากมาย
Solo or with friends, each hero can take on any situation. Each brings powerful, unique abilities to the fight.
เกมที่ ห้า Kingdom The Blood เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เอาใจคอซีรีส์เกาหลีอย่างแน่นอนครับ ผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับฝูงซอมบี้ในนครโจซอน พร้อมรองรับระบบ co-op แบบออนไลน์ ทำภารกิจต่างๆ หาทางเอาตัวรอดและฆ่าเหล่าบอสมากฝีมือ ที่มีลักษณะการต่อสู้แตกต่างกัน เน้นย้ำถึง gameplay ที่รวดเร็วและฟาดฟันอย่างสะใจ หากใครเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว ห้ามพลาดกับเกมนี้ มีให้เราเล่นทั้งแบบ gameplay แบบเนื้อเรื่องหลัก และแบบ พี วี พี ออนไลน์เลยครับ เกมที่ หก Stalker ทู Heart of Chernobyl เกมแนวเอาตัวรอดระทึกขวัญที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการระเบิดของโรงงานในเมืองที่มีชื่อว่าเชอร์โนบิลตอนช่วงปี สองพันหก ส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นนรกบนดินและเต็มไปด้วยสารกัมมันตรังสี เช่นเดียวกับสัตว์กลายพันธุ์คล้ายซอมบี้มากมาย แต่ขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่อยากจะลองเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปค้นหาความลับ และสมบัติที่ซุกซ่อนอยู่ใจกลางเมืองแห่งนี้ เกมนี้จะมาในรูปแบบของเกม เอฟ พี เอส Open World ขนาดมหึมา เกมมีกำหนดวางขายบน Xbox Series X และ S และ พี ซี ในอนาคตครับ เกมที่ เจ็ด State of Decay ทรี เกมเอาตัวรอดในโลกซอมบี้แบบ Open World สำหรับเครื่องเล่นเครือ Xbox โดยมาพร้อมกับระบบการใช้ชีวิตที่สมจริง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฐานชุมชน การติดตามผู้รอดชีวิตคนอื่น ซึ่ง เอ็น พี ซี เกือบทั้งหมดทุกคนที่ได้รับการช่วยเหลือจะมี skill ทักษะ และเป้าหมายของทุกคนกันเอง ที่สำคัญถ้าเราหากพลาดทำพวกเขาตายก็จะไม่สามารถเลือกเล่นได้อีก สำหรับเกมภาคสามนี้ยังคงไม่มีการโชว์ตัวอย่าง gameplay ออกมาแต่อย่างใด แต่คาดว่าจะได้ยินข่าวสารในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เกมที่ แปด Showa American Story เกมแนวแอคชั่นต่อสู้กับซอมบี้จากผู้พัฒนาชาวจีน โดยมีการเน้นย้ำเนื้อหาคล้ายกับภาพยนตร์เกรด บี ยุค แปดสิบ พูดถึงเรื่องราวการเดินทางของสาวน้อยโชโกะ สิงมอเตอร์ไซค์ที่ต้องฝ่าฟันดงผีดิบในสหรัฐอเมริกา ซึ่งสภาพแวดล้อมไม่ได้เป็นแค่บ้านเมืองแบบตะวันตก แต่ว่าจักรวาลในเกมจะเป็นโลกที่วัฒนธรรมญี่ปุ่นครอบครองดินแดนอเมริกาแล้ว จึงทำให้เราได้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างสองประเทศแบบน่าสนใจในเกมนี้ เกมที่ เก้า Into the Dead Our Darkest Days เกมเอาตัวรอดรูปแบบ Side Scrolling ที่ให้เราพาเหล่าผู้รอดชีวิตอันสิ้นหวังเดินทางในรัฐเท็กซัส เพื่อตามหาแหล่งหลบภัย craft item อาวุธ และดูแลจัดสรรปันส่วนความต้องการของสมาชิกแต่ละคน พร้อมหาวิธีพาทุกคนหลบหนีออกมา ท่ามกลางบรรยากาศสุดกดดันที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ซึ่งมีเพียงเบาะแสเดียวก็คือข่าวลือเกี่ยวกับจุดหลบภัยภายนอกเมืองนั่นเอง และเรามาถึงเกมสุดท้าย The Last of Us Part วัน เกมสุดท้ายคงไม่มีใครไม่รู้จักครับกับ The Last of Us เกมนี้เองถือเป็นเนื้อหาต้นตำรับที่ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ฉบับคนแสดง เนื้อหาเกี่ยวกับโจ หนุ่มใหญ่ที่ต้องรับหน้าที่เดินทางพาเอลี่ เด็กสาวผู้เป็นกุญแจสำคัญของการไขปริศนาเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อราสุดสยอง ที่ทำให้เหยื่อกลายเป็นเหมือนกับซอมบี้บ้าคลั่ง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ เกมที่มีการคัดเลือกมาเสิร์ฟให้แฟนๆ สายสยองขวัญโดยเฉพาะ แน่นอนว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะมีเกมอื่นอีกมากมาย ดังนั้นหากมีเกมสไตล์คล้ายๆกัน อยากมาแนะนำก็มาลองแบ่งปันคุยกันได้ สำหรับคลิปนี้ Thisisgame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ